จานที่สองคือการถือเทียนเข้าสู่ปราสาทของ The Beast ผมต้องการให้คุณท่านใช้มือทาน พอคำสุดท้ายปุ๊บทิ้งทุกอย่างไว้ในถ้วยแล้วช้อนกวาดทุกอย่างขึ้นมากิน
ยังไงคะ
อร่อยมากมาก สวัสดีครับ ผมเคนสุรศักดิ์บุญชัยกับรายการ Delicious Ken ซีซั่นสอง ถ้าไม่อร่อยไม่หรูดูไม่แพงอย่ากินเสียเวลาเชื่อเคนครับ ตามคำสัญญานะครับ ที่ Delicious Ken ซีซั่นหนึ่งได้ว่าไว้ว่าผมจะกลับมาเป็นแขกคนแรกมารีวิวที่ร้าน The Beast เอ้านี่ใครครับ อ้าวปาร์ตี้นี่เองนะครับ วันนี้นะครับ Delicious Ken นะครับกับปาร์ตี้นะครับจะมารีวิวร้านอาหาร The Beast พร้อมหรือยังลูก
บี พร้อมแล้วค่ะ
หิวหรือยังครับ
หิวค่ะ
หิวแล้วตาม Delicious Ken มาเลย
ไปกัน
มาเลยลูก
ไปกันแล้ว
คนส่วนใหญ่จะมองว่าผมเป็นคนน่ากลัว ผมอาจจะเป็นคนดูไม่ smooth หยาบกร้าน ผมต้องการให้เห็นความสวยงามและความประณีต รังสรรค์บรรจงสร้างของอาหารแต่ละจานที่ผมเสิร์ฟให้คุณดู มันเลยมาเป็นคอนเซปต์ของ The Beast ยินดีต้อนรับสู่ The Beast นะครับผมคุณท่านเลือกขึ้นเข้ามาในเมนู
ครับผม
Reserve เมนู Reserve เป็นเมนูที่เราได้เสิร์ฟอาหารของไอเดียกับผมเอง ที่เขาเรียกว่า International Innovative เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเสิร์ฟทั้งหมด เก้า คอร์ส สิบสอง จาน
อือ
และเดี๋ยวผมจะเอาตัวจานแรกมาเสิร์ฟให้นะครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
เราเป็นแขกคนแรกของร้าน The Beast ครับ อันนี้เป็นเมนูแรกเท่านั้นนะผมยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรเลยปาที่มีหนังสือให้ลูกอ่านเลยวันนี้
จานนี้นะครับผมเป็นการปรุงยาสั่ง Green Apple Schnapps จิบหนึ่งคำ ทานเนื้อเจอกีหนึ่งชิ้น เริ่มจากตัวบนถึงตัวล่าง ตัวบนคือ Oceanic Beef รองลงมาเป็น เอ สาม
ครับ
รองลงมาเป็น หกสิบห้า day dry age รองลงไปเป็น
อ๋อ
เอ สี่ และคำสุดท้ายของจานนี้ต้องการให้คุณกินตัว Green Apple Candy เพื่อจะล้างทุกอย่างในปากออก
อ๋อตอนจบ โอ้โหลองชิมก่อนว่าเนื้อนี้เป็นไง มันออกเค็มๆมันๆคำที่สองเลยดีกว่า ผมว่าคำนี้เค็มแต่น้อยกว่า
ใช่แล้วมันมันด้วยอ่ะ
อืม อืมคำสุดท้ายครับมันคือไฮไลท์ครับอยากจะให้ดู
กินอะ
มันมากที่สุดละ อืม รสชาติเข้มข้นมากกว่าที่ลอง
มันล้างทุกอย่างจริงๆอ่ะ
เออ
จานที่สองคือการถือเทียนเข้าสู่ปราสาทของ The Beast จานนี้ผมต้องการให้คุณท่านฉีกขนมปังขึ้นมา ป้ายไปที่ตัวซอสและตัวน้ำมัน แล้วก็ลองกินดูก่อนคำแรกโดยที่ไม่ต้องมีตัว fig compote และแจม คำที่สองถ้าต้องการความหวานเพิ่มเติมถึงต้องใช้ตัวนี้
เชฟอ๊อฟบอกว่าฉีกขนมปังอุ้ยขนมปังกรอบมากอ่ะ อืม ผมทานอาหารมาแล้วทั่วโลกผมบอกคุณเลยแยมตัวนี้ดีที่สุดเท่าที่เคยกินมา
Some water.
โอ้อ๋อมีซอสสองชนิด
จานนี้เป็นจานเนื้อดิบนะครับผมเราใช้ช่วง rump บั้นท้ายของวัวผมพยายามจะเอาไปทำตุ๋นก็ไม่อร่อยย่างก็ยังไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่แต่พอมาทำเป็นเนื้อดิบ
อืม
perfect ที่สุด
อ่า
จานนี้คือการตัดเนื้อเป็นเส้นนะครับผมเข้าตู้เย็นไว้ให้เย็นตรงกลางจะมีตัวไข่นกกระทานะครับผมเราใช้เฉพาะ
ครับ เกี่ยวเลยอ่าไข่นกกระทาครับ
egg yolk เท่านั้น
อ่าเอ็กโย
ล้อมรอบด้วยอูนินะครับผมแล้วก็ค่อยๆตักขึ้นมาเชิญทานเนื้อหนังมังสาของ
สนุก
The Beast ให้อร่อยครับผม
ขอบคุณครับ
Enjoy
ค่ะ อืม มันมันแล้วไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่
เอาละลองชิมดู
ซอสคือตัว fermented beans
อืม
white sesame combine
อืม
นี่คือซอสที่คุณท่านได้ทานอยู่
อืมอืมอร่อยมากครับ
ตัวนี้คือตัว Birria Tacos นะครับผมเป็น Mexican Street Taco เราเปลี่ยนกรรมวิธีทุกอย่างของการทำ Mexican Street Taco มาเป็นความการทำ Taco ของตัว The Beast เอง เราใช้ตัว Brisket แล้วก็ Bone Marrow ใส่ถุง vacuum
อืม
เข้าบ่อน้ำร้อน เจ็ดสิบสอง องศาที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผมต้องการให้คุณท่านใช้มือทาน พอคำสุดท้ายปุ๊บทิ้งทุกอย่างไว้ในถ้วยแล้วช้อนกวาดทุกอย่างขึ้นมากิน
อืม
ยังไงครับ
อร่อยมากมาก
จานนี้เป็นตัว เอ สาม ฮอกไกโดนะครับผม
โอ้
เป็นศาสตร์การรสสมุนไพรของพวกชาวมายัน ก็จะมีตัวผง
อืม
cacao coffee bean มี cayenne pepper มี mustard seed ผงจะออกมาเป็นสไตล์สีดำ The one on top is the edible plastic. That was the edible plastic.
โอ้
So what you do is pretty much eating plastic tonight. สามารถแบ่งออกมาได้ถึงสามและสี่คำ
ครับ
คำที่สองสมควรกินดอกไม้ไปพร้อมกับเนื้อ
อืม
ดอกไม้ชิ้นนี้เป็นดอกหางนกยูงธรรมดาทั่วไป แต่จะเพิ่มความเป็นโทนิกให้กับอาหารจานนี้
อืม
ก่อนที่คุณจะกินคุณต้องใช้มีดในจานนี้นะครับ ให้ดูตอนสันมีดที่เห็นอยู่เป็นลายสำหรับพักยาพิษสมัยก่อนนะครับผม
อ๋อครับ
อันนี้คือศาสตร์ทำมีดของฝั่งเซาท์แอฟริกานะครับผมส่วนตัวด้ามจับทำจากกระดูกยีราฟจริงๆครับผม
ครับ ตามจับ กระดูกยีราฟ คำที่สองเชฟอ๊อฟบอกว่าทานดอกไม้ไปด้วย ดอกไม้มันจะมีรสชาติแบบพริกขึ้นมานิดนึง นะแล้วก็หายไปเพราะดอกไม้รสชาติมันไม่เยอะอยู่แล้วเอาแล้วอุ้ยเชฟอ๊อฟหยิบอะไรมาเนี่ย
คล้ายๆกับพาสลามี่ทำจากเนื้อเรา
อ๋อ
dry brine ไว้สองวัน หลังจากนั้นเราก็มาคลุมด้วยสมุนไพรมีสมุนไพรหลายๆอย่างนะครับผมแขวนไว้ให้แห้งอีกหกอาทิตย์นะครับผม
โอ้โอ้ยอันนี้เชฟอ๊อฟบอก dressing นะผมยังไม่รู้เลยคืออะไรเนี่ย
ตัวนี้ข้างล่างจะเป็นตัว burrata นะครับผม
อ๋อ burrata
และข้างบนจะเป็นตัวเนื้อมะเขือเทศที่เราเขยี้ยวแต่เนื้อออกมาแล้วก็มา
อืม
infuse กับมะเฟืองแล้วก็ bubble gum ส่วนตัวที่ผมโรยไปตะกี้นี้คือ mandarin vinaigrette
อ่าบิงซูไม่เคยกินอะไรแบบนี้แปลกมากอ่ะ
บิงซูครับผม ครับผม ขออนุญาตนะครับผม
It's like a dessert, even though it has meat in it.
ใช่
It's like a dessert, completely.
คิดได้ไงอ่ะเชฟอ๊อฟคิดได้ไงวันวันวันเอาเวลาไปทำอะไรอ่ะคิดได้ไง ซุปเนื้อแน่นอนได้กินแล้ว
จานนี้นะครับผมคือการทำ beef consommé beef consommé ใช้เวลา สอง วันแล้วก็ดึงความใสเขาออกมาให้ใสที่สุดผมอยากให้คุณท่านหยิบแก้วขึ้นมาส่องกับไฟแล้วคนดู
อืม
จะเห็นความใสแล้วก็สีเหมือนบรันดี้
อืม
ล่างสุดจะเป็นตัวขนมปังบางๆ
ครับ
ตรงกลางจะเป็นตัว green olive tapenade นี่คือตัว hanger steak นะครับผม ตัวนี้เป็นเนื้อส่วนเดียวที่อยู่ใน inside วัว
อ๋อโอเค
ตัวนี้อยู่ใกล้ๆกับตับนะครับผมจานนี้ผมต้องการให้ค่อยๆ
ครับ
จิบซุป แล้วก็ตัดเนื้อทาน จิบซุปแล้วก็กินแครกเกอร์
เชฟบอกว่าวิธีทานนะครับก็คืออยากให้จิบซุปคำหนึ่งร้อนนะลูกแล้วก็ตัดเนื้อคำหนึ่งจิบซุปคำหนึ่งแครกเกอร์คำหนึ่งครับใสจริงๆเป็นไงบ้าง
Wow.
รสชาติเป็นไงบ้างลูก
มัน
ผมลองแครกเกอร์ผสมก่อนอืมการสลับกันกินซุปแครกเกอร์แครกเกอร์ซุปเนื้อซุปแครกเกอร์วนไปวนมาเนี่ยรสชาติแต่ละครั้งมันไม่เหมือนกันมันเปลี่ยนรสชาติในลิ้นเราตลอดเวลาพวกเราลุ้นว่าเราจะได้ทานอะไรในจานถัดไปโอ้
เนื้อตัวนี้เป็นเนื้อ เอ สาม ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นไข่นะครับผมเป็นไข่ free range chicken เราใช้เฉพาะ egg yolk
อืม
เรามา confit นะครับผมที่อุณหภูมิ หกสิบห้า องศาในระยะเวลา สี่สิบห้า นาที
โอ้
ล้อมรอบไปด้วยตัวไข่ปลาเทรานะครับผมไข่ปลาเทรามีความคาวมาก เราไข่ปลาเทราเนี่ยมา pickle กับ red wine แล้วก็โรสแมรี่เพื่อจะเปลี่ยน
อ๋อ
character เขาจากความคาวเป็นผู้ชายหล่อๆหนึ่งคน
เอ
คำสุดท้ายของจานนี้คือตัว burnt leek ทานแล้วปากเราเริ่มฝืด มันจะเป็นการ
ครับ
wrap up ทุกอย่างให้เตรียมพร้อมเข้าคอร์สต่อไป
อ่า ครับผม
นะครับผม
อ่านะครับโอ้นี่นี่นี่อยากอยากให้ดูตรงนี้เลยนี่คือ
Oh, wow.
Black Truffle ใช่ไหมเชฟอ๊อฟ
ครับผมเป็น Winter Black Truffle ครับ ผม Winter จะมีความหอมละมุนกว่า
Winter Truffle
ตัวนี้เมืองไทยตอนณเวลานี้อยู่ที่ราคา หกหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อกิโลกรัม
หกหมื่นเจ็ดพัน บาท Winter Black Truffle สุดยอดอ่ะนี่โกยนะเชฟอ๊อฟบอกโกยนะครับเอาละเราก็โกยตามเชฟอ๊อฟนะ
If we buy like a right, so watch what you do.
นี่เป็นไข่นะครับบัตเท้าแล้วก็โกยแล้วก็
Oh,
spread out ครับก็คือทำให้ไข่แตกเราก็เอาไข่มาโรยที่เนื้อครับคือต้องบอกเลยว่าเทคนิคการเอาไข่เนี่ยมาที่เนื้อคืออะไรรู้ไหมคือเพิ่มความมันมันจะ
yeah.
เข้มข้นเหมือนเรากินใครเคยกินสปาเกตตี้คาโบนาร่าแล้วก็ไม่มีไข่แดงอยู่ข้างบนครีมของคาโบนาร่าซอสมันเนี่ยมันอร่อยอยู่แล้วแต่ไข่แดงจะเพิ่มความมันก็เหมือนกับเนื้อตัวนี้ครับไม่สนแล้วกินแล้วอืมความนุ่มของเนื้อมันเนียนไข่บอกแล้วมันทำให้มันและเนียนเข้าไปอีก
Okay, this is hard.
burnt leek นะครับเป็นคำสุดท้ายนะครับ อืม
How's it?
ตัวนี้จะเป็นการใช้อะโลเวล่ากับยูสุอะโลเวล่าไม่มีรสชาติมีแต่ texture ยูสุมีแต่รสชาติแต่ไม่มีไม่มี
อืม ใช่ครับ
texture
ใช่
สองตัวนี้ combine รวมกันเป็นซอเบต์ที่ smooth ที่สุด
จุดประสงค์ของจานนี้ไม่ใช่ทำให้คุณอร่อยแต่จุดประสงค์คือต้องล้างไขมันในปากกลิ่นคาวในปากออกให้หมด
ลองดูสีของ tenderloin หลังจากย่างออกมานะครับผมสี pink red edge to edge นะครับเนื้อทุกชิ้นที่เราย่างเราจะมีเทคนิคการ rub เนื้อคือการ rub เนื้อเราต้องการให้เอาเอกลักษณ์ของตัวเนื้อออกมาตรงกลางของจานนี้จะเป็นตัว oyster นะครับผม เรา oyster มาดองคำแรกลองตัดตัวเนื้อทานดูก่อนคำที่สองตัดตัว
Oyster
oyster ทานตามไปด้วยเนื้อ
อ่า
ลองสลับไปเรื่อยๆลองทานกับตัวเห็ดดู
อ่า
ในจานนี้มีตัวดองอีกตัวหนึ่งที่ไม่เหมือนใครนะครับผมตัวเปลือกแตงโม
ครับ เอาถามจริงๆคือใครเคยกินเปลือกแตงโมป่ะนะฮะ แล้วเอามาดอง
Well, I've heard of it. I've heard of it in waffles and mochi.
บัดดี้บอกนำไปก่อนแล้วฮะ ที่นี่เหมาะกับมากนะฮะสำหรับ beef lover นะผมบอกเลย ไม่ค่อยมันแต่นุ่มไม่มีความมันเลยเป็นเนื้อล้วนๆเชฟอ๊อฟครับนี่คืออะไรครับตัวนี้
Sugar beet beetroot ครับผมบีทรูทครับผม
sugar beet อ่าบีทรูทนี่ก็ดองเหมือนกัน
ดองทุกอย่างเนี่ยครับผมของดองอยู่เราอยู่ข้างหลัง
ดองทุกอย่าง ตอนนี้นะครับเราก็มาแอบดูอาวุธลับของเชฟอ๊อฟนั่นก็คือของดองนั่นเองครับต้องให้เชฟอ้นช่วยอธิบายหน่อยครับ
ครับผมขออนุญาตเริ่มจากตัวแรกนะครับผมคือเห็ดดองครับผมที่มันจะมีความเปรี้ยวหวานแล้วก็เค็มเผ็ด ส่วนตัวต่อไปคือเปลือกแตงโมครับส่วนตัวนี้คือหอยนางรมครับผมที่ดองในสไตล์กิมจิ
เออ
baby carrot ครับที่เราใช้ green cardamom มาช่วยทำให้สดชื่นขึ้นนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายคือก้าน Swiss chard ครับ
อะไรคือสูตรลับทำให้ของดองพวกนี้อร่อยครับ
สูตรลับจะขาดไปไม่ได้เลยครับผมคือความสะอาดครับผมในการดองของทุกสิ่งอย่าง
ของหวานแล้วครับ กดลงไปลองทานชีสเค้กก่อน มีความหวานมันเปรี้ยว
ไม่หวานขนาดนั้นอะ
นิดๆไม่หวานมากไม่หวานมากโอเคเรามาชิมแป้งกันอันนี้ก็คือแป้งนะฮะให้กินสลับกับตัวชีสเค้ก อืม
I'm already. It's like having a balance,
อืม
both of them.
ฮะ
Like this one, this one is switch. This one, this.
อ่ะ
They're always switching.
บัดดี้พยายามบอกนะฮะว่าการดีไซน์อาหารของร้านนี้ไม่ใช่แค่ dessert เป็นอาหารทุกๆจานที่ไล่มาเรื่อยๆเมื่อกี้มีการให้ balancing คือตัดรสไปตัดรสมาตัดรสไปตัดรสมามีแป้งมากินตรงนี้คำหนึ่งหวานคำหนึ่งเปรี้ยวนะครับเพื่อให้รสมันกลมกล่อมนี่คือวิธีการดีไซน์อาหารของร้านนี้ The Beast ครับเอาแล้วโอ
Wow.
้
ตัวนี้คือคอร์สสุดท้ายนะครับผมที่เป็น Petit Four นะครับผม
ครับ
ซึ่งจะประกอบไปด้วยช็อกโกแลตบองบองครับตัวสีส้มตัวแรกครับผม
เออ
คือเอ่อ Orange Passion Fruit นะครับผมส่วนตัวสีแดงเนี่ยคือ
โอ้
Mango Peach นะครับผมแล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับผมคือช็อกโกแลตทรัฟเฟิลครับแล้วก็ตัวนี้ครับผมคือช็อกโกแลตบราวนี่ครับผมที่สูตรของทางร้านเนี่ยจะมีความ
ครับ
chewy นิดนึงนะแล้วก็เสิร์ฟพร้อม
ครับ
Irish Coffee นะครับผมเป็นกาแฟอุ่นๆนะครับที่ใส่เหล้ามาในสไตล์ไอริชนะครับผม
จัดไป เออมีเหล้านิดนึง
ครับทานช็อกโกแลตก่อนนะครับผมแล้วก็ตามด้วย Irish Coffee เวลาที่เราทานช็อกโกแลตเข้าไปเนี่ยเขาจะมีความติดเหงือกติดฟันของเราแล้วก็ใช้ความอุ่นจาก
อ๋อไปล้าง
Irish Coffee ช่วยล้างให้สะดวกมากขึ้นนะครับผม
ได้แล้วเชฟ
I've been noticing that the bubbles pop really slow.
yes อ่าอ่ะปาร์ตี้ทานก่อนครับ อ่าเป็นไงบ้าง อ่าเชฟบอกให้กิน Irish coffee ตามลองดูมันมีแอลกอฮอล์ลองกินนิดเดียวพอนะลูก อุ่นๆได้ไหม
Wow.
แล้วตอนนี้นะเราก็กินอาหารจานสุดท้ายจานที่สองเรียบร้อยแล้
What?
วร้านนี้นะครับสิ่งที่ผมประทับใจนะอย่างแรกที่เราเดินก้าวเข้ามาคือบรรยากาศเข้ามาเนี่ยตอนแรกก็ออก dark dark นะเมื่อมานั่งกินเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับนั่งทานไปเรื่อยแล้วก็ฟังเสียงเพลง
รู้สึกว่าเป็นเพลง
รู้สึกเป็นไง
มันรู้สึกว่าแบบ relax จริงๆมัน
เอ
relax มากเลยอะ
อ รู้ไหมเราทานกันเนี่ยปาร์ตี้สิบสองจานเนี่ยเกือบสามชั่วโมงนะเด็กอายุสิบขวบนั่งทานสามชั่วโมงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะครับแต่วันนี้คือ
ฮะ
enjoy มากสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ experience ของการทานอาหารในร้านนี้ที่แปลกใหม่ที่คุณหาที่ไหนไม่ได้ครับคุณต้องอดเนื้อมาก่อนนะถ้าจะมาร้านนี้นะคุณอดเนื้อมาแล้วสี่วันก่อนแล้วคุณค่อยมากินความอยากของคุณเนี่ยจะเพิ่มขึ้นทวีคูณนะครับเพราะว่าการทานเนื้อเนี่ยเรารักเนื้อก็ตามแต่เรากินรวดเดียวสิบจานเนี่ยยังไงก็ต้องมีความเลี่ยนผมรู้จะมากินร้านเนี่ยผมอดเนื้อไปสี่วัน
จริงเหรอคะ
อ่าเราปาไม่กินเนื้อเลยแล้วก็มาทานนะครับไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยความอร่อยมันจะอยู่ไปถึงจานสุดท้ายถ้าไม่อร่อยไม่หรูดูไม่แพงอย่ากินเสียเวลาเชื่อใครครับ
รู้ไม่แพง Chicken.
เชื่อเคนครับ
But of course, your video.
โอ้ yes